ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกลามินบุรีรองสารวัตรฝ่ายทะเบียนอาชญากรกองทะเบียนอาชญากร ผมเป็นผู้หนึ่งที่ที่จะเกษียณอายุราชการภายในปีนี้ ผมบรรจุข้าราชการและรับและเกษียณราชการที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะผมมีผู้บังคับบัญชาที่เข้าใจผมและเพื่อนร่วมงานที่ดีทำให้ผมต้องอยู่จนเกษียณอายุราชการจนถึงวันนี้ครับสวัสดีครับ
ดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงจิราพรสายยะโสพล รองสารวัตรอำนวยการฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรหนึ่ง เมื่อปีพศสองห้าสองห้า ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราว อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจทางกองทะเบียนประวัติอาชญากร ได้เปิดรับสมัครตุ๊กมาสอบก็ประกาศออกมาติดหนึ่งในหลายๆร้อยคนได้มาอยู่ที่แผนกตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาสองห้าสองเจ็ดประมาณยี่สิบปีจะประมาณปีพศสอง องห้าสี่เจ็ด ท่านพลตำรวจตรีวิรัตเกษตรสุวรรณมาเป็นผู้บังคับการให้พี่ตุ๊กลงมาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานท่านผู้บังคับการ แล้วก็พี่ก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีพศสองห้าห้าสามก็มีการแบ่งส่วนราชการเพิ่มกองกับ แล้วพี่ตุ๊กที่เคยอยู่กองสามพี่ก็ได้มาอยู่ฝ่ายทะเบียนประชากรหนึ่งตัวพี่เองกับตำแหน่งอยู่ที่ฝ่ายหนึ่งก็จริงแต่ว่าได้มาทำอยู่ที่สำนักงานตลอดรวมระยะเวลามาจนถึงทุกวันนี้ก็สามสิบเจ็ดปีเต็มแล้วค่ะผู้บังคับบัญชาทุกท่านท่านน่ารักท่านมีจิตเมตตาแล้วทำตรงนี้มาที่จะทำด้วยใจน้องๆในทวคือเป็นเด็กดีน่ารักมีระเบียบวินัยดีเยี่ยมก็อยากให้น้องให้มีความอดทนต้องรักองค์กรทำงานทุ่มเทให้เต็มที่สุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับการท่านผู้กำกับนะคะที่จัดงานวันนี้ขึ้นมานะคะถึงแม้ว่าตุ๊กจะเกษียณไปแล้วตุ๊กก็จะจดจำวันนี้เป็นวันที่ตุ๊กมีความปลื้มปิติอิ่มเอมใจที่ท่านมีเมตตาจัดงานวันนี้ให้ตุ๊กและจะขอรำลึกไปตลอดชีวิตนะคะกราบขอบพระคุณมากนะ
พี่โต้งก็เป็นแบบอย่างในการทำงานที่ดีทุ่มเทกับการทำงานพี่โต้งด้วยงานเรื่องหมายจับใช่ไหมคะคือถ้าโทรมาตอนตีหนึ่งตีสองพี่โต้งแกจะลุกมาเช็คให้ตลอดแก active ในการทำงานตลอดเวลาขยันน้องๆจะยึดเป็นแบบอย่างในความทุ่มเทและเสียสละในการทำงานสุดท้ายนี้ขอให้พี่โต้งใช้ชีวิตหลังเกษียณยังมีความสุขโชคดีนะคะพี่โต้งสู้ๆค่ะ
พี่โต้งนะคะเท่าที่รู้จักค่ะเพื่อนร่วมงานเป็นพี่ที่น่ารักนะคะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ขยันขันแข็งค่ะพี่โต้งจะอยู่ที่ทำงานนะคะเวลามีงานด่วนอะไรเวลาหลังเลิกงานก็สามารถพึ่งพาได้ค่ะ <laughs> คิดถึงนะคะตอนนี้พี่เขาไม่สบายไปอยู่พอถอที่ต่างจังหวัดนะคะแต่ก็ใกล้เกษียณแล้วก็ขอให้พี่โต้งดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเป็นห่วงค่ะ
ฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรหนึ่งนะคะขอแสดงความยินดีทั้งพี่ตุ๊กและพี่รามินนะคะที่จะเกษียณอายุราชการในส่วนของพี่ตุ๊กจะทำงานร่วมกับพี่ตุ๊กเยอะมากค่ะขยันเก่งและให้ความใส่ใจกับน้องๆทุกคนค่ะในส่วนของพี่รามินนะคะก็คือขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยที่พี่เกษียณอายุราชการก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ
ไม่อยากให้พี่ตุ๊กไปเลยค่ะ ตุ๊กเป็นพี่สาวที่น่ารักมาก คอยช่วยเหลืองานตลอดเวลาเลย
รู้จักพี่ตุ๊กรู้จักมานานพี่ตุ๊กเป็นคนขยันมาแต่เช้า ทุกอย่างเป๊ะระเบียบเป๊ะ งานเป๊ะแล้วก็พี่ตุ๊กเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากไม่พบข้อผิดพลาดในการทำงานของพี่ตุ๊กณโอกาสที่เกษียณนี้ของพี่ตุ๊กขอแสดงความยินดีด้วยที่พี่ตุ๊กจะได้พักผ่อนอยู่กับบ้านขอให้พี่ตุ๊กดูแลตัวเองรักษาสุขภาพของพี่ตุ๊กเองและให้ดูแลครอบครัวซึ่งคุณแม่ของพี่ตุ๊กให้มีสุขภาพแข็งแรง ด้วยกันทั้งครอบครัวค่ะ
สำหรับพี่ตุ๊กก็เข้าทำงานหลังผมนิดนึงเมื่อปีสองหกเสมอต้นเสมอปลายแต่แกอายุมากกว่าผมนิดนึงแต่หน้าแกสาวกว่าผมเยอะก็ ทำงานกันมาหลายสิบปี หลังเกษียณไปก็คิดถึงพี่ตุ๊กนะครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ยินดีเสมอครับ ยกเว้นเรื่องตังค์อย่างเดียวครับพี่ตุ๊ก ก็ขอพี่ตุ๊กเกษียณไปแล้วมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับครอบครัวบั้นปลายชีวิตเที่ยวให้สนุกนะครับพี่ตุ๊กครับ
ตั้งแต่เข้ารับราชการตำรวจเข้ามาเจอพี่ตุ๊กครั้งแรกเลยประทับใจเท่เป็นสาวผมสั้น เป็นตัวอย่างของน้องในการรับราชการตำรวจ มีอะไรพี่ตุ๊กก็จะแนะนำน้องๆ เรื่องเอกสารเรื่องอะไรทุกอย่าง การทำงานพี่ตุ๊กแบบละเอียดมาก แล้วมีอะไรก็ไม่เคยดุด่าน้องแบบค่อยๆ สอนน้องไปเรื่อยๆเป็นคนมีระเบียบวินัยในตัวเอง การพูดการจาน่ารักมาก ก็อยากให้พี่ตุ๊กเกษียณด้วยความแบบสนุกสนานสมกับที่พี่ตุ๊กตั้งใจ มีความสุขกับการอยู่กับครอบครัว ให้พี่ตุ๊กสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สำหรับพี่ตุ๊กของเรานะคะ เป็นพี่ที่น่าเคารพมาก แล้วแกก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่จะต้องปฏิบัติงานเอกสารทุกคนนะคะ คือแกมีความขยันและมีความละเอียดรอบคอบ เอกสารใดก็ตามที่เราส่งไปผ่านมือพี่ตุ๊กนะคะ ไม่ได้ผ่านง่ายๆ พี่ตุ๊กจะดูให้เราอย่างละเอียดเลยค่ะ เล็กๆน้อยๆไม่เคยขาดตกบกพร่องนะคะ ก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ตุ๊กมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ระลึกถึงของพวกเราตลอดไปค่ะ
ในโอกาสที่พี่ตุ๊กจะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ยินดีด้วยนะ ก็คงคิดถึงพี่ตุ๊กเพราะตั้งแต่บรรจุมาเนี่ยก็เจอพี่ตุ๊กแล้วพี่ตุ๊กเป็นคนเก่งเป็นคนละเอียดรอบคอบ ต่อไปไปส่งงานหน้าห้องก็คงเหงาไม่เจอพี่ตุ๊กคงเหมือนขาดอะไรไปอย่างนึงต่อไปพี่ตุ๊กก็ไม่ต้องไหนนั่งรถมาทำงานแต่เช้า ไม่ต้องนั่งรถตู้กลับบ้านตอนเย็นได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวว่างๆก็มาเยี่ยมทบบ้างนะคะ ขอให้พี่ตุ๊กมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะ
ในโอกาสที่พี่ตุ๊กกับพี่โต้ง เกษียณอายุราชการ ผมในฐานะของผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งซึ่งก็มีโอกาสใกล้ชิดกับหลักๆก็คือพี่ตุ๊กนะฮะพี่โต้งก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสเจอเท่าไหร่เพราะทราบว่ารักษาสุขภาพอยู่ก็อยากจะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะฮะและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทั้งพี่ตุ๊กและพี่โต้งนับถือเนี่ย ดลบันดาลให้พี่ตุ๊กพี่โต้งและครอบครัวเนี่ยมีความสุขตลอดไปมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วว่างๆเมื่อไหร่ก็อยากให้พี่ๆเนี่ยแวะเข้ามาหาพี่ๆน้องๆที่ทวบ้างทวคิดถึงนะครับ